หรือไม่ก็ผู้วิเศษ นะตอนนี้ก็มีข่าวแล้ว พิธีกรชื่อดังก็จะปูดนะครับเดี๋ยวจะมีผู้วิเศษบ้างเดี๋ยวจะมีพระ นะครับชั้นผู้ใหญ่มั่วสีกาโกงเงินวัดเงินบริจาคเป็นพันล้านสังคมสนใจพวกนี้พวกดราม่านะครับจับพระมาติดคุกไปก็ เศรษฐกิจก็ไม่ดีนะครับ นะครับเป็นข่าวดราม่าที่ว่าสื่อชอบโอ้ผู้วิเศษไอ้นี่หลวงพ่อดังนะครับตอนนี้พิธีกรชื่อดังกำลังจะปูดแล้วครับ นะครับเดี๋ยวนี้ก็สมัยก่อนก็ทำข่าวอย่างเดียวเดี๋ยวนี้พิธีกร พิธีกรก็ต้องไปเปิดประเด็นเองพิธีกรก็กลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ นะเปิดประเด็นเดี๋ยวนะครับอีกสองสามวันเดี๋ยวผมจะเปิดประเด็นพระชั้นผู้ใหญ่ นะครับเอ่อเป็นระดับเจ้าวาดมั่วสีการับบริจาคเป็นพันล้านยิ่งใหญ่กว่าสีกาก๊อปเปิดประเด็นไปคนก็สนใจไปทุกช่องครับพิธีกรช่องนั้นก็คุยกับช่องนี้ช่องนี้กับช่องนั้นลากข่าวกันไปโอ้โหเป็นไง นะครับเดี๋ยวนี้โลกมันเปลี่ยนไปการทำข่าว ไม่ใช่อยู่ดีๆส่งนักข่าวไปทำข่าวเดี๋ยวนี้ไม่มีคนดูครับเดี๋ยวนี้ต้องเอาเรตติ้ง ทีวีก็ จะเจ๊งหมดแล้ว ปีสองปีก็เหลือไม่กี่ช่องแล้วเท่าที่ผมทราบมาบางช่องเนี่ยเตรียมย้ายไปอีกช่องหนึ่ง พรรคพวกเล่าให้ฟังบอกอ่าพี่เดครับ เดี๋ยวปีสองปีพอหมดสัมปทานอะไรเรียบร้อยแล้วพวกผมย้ายทั้งหมดครับไปอยู่อีกช่องหนึ่งผมก็รู้แล้วช่องไหนแต่ผมไม่บอกหรอกเอาเป็นว่าผมรู้หมดแล้วกันนะเพราะว่าเขาเป็นเพื่อนฝูงผมก็เล่าให้ฟัง เพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรๆก็ต้องมีเรตติ้งจัดรายการก็ต้องมีคนดูอย่างพี่เดมาจัดก็ต้องมีคนดูแต่พี่เดเนี่ยก็ไม่เน้นตามกระแส นะครับแต่เน้นการเตือนภัยให้ความรู้ เตือนภัยให้ความรู้เตือนสติพี่น้องประชาชนอย่าไปหลงเชื่ออะไรง่ายเพราะตอนนี้ตอนนี้ก็พิธีกรท่านก็ปั่นกระแสแล้วครับจะมีเจ้าวาดวัดใหญ่มั่วสีกาโกงเงินวัด ปั่นกระแสสมัยก่อนก็จะมีพวกอินฟลูเอนเซอร์ มาเปิดประเด็นเดี๋ยวจะแฉคนนั้น รออีกสองวันครับ ค่อยๆเปิดชื่อครับเดี๋ยวนี้กลายแล้วเดี๋ยวนี้นักข่าวพิธีกรเปิดประเด็นเอง นะครับสร้างประเด็นเองอะไรสร้างข่าวเองนำเสนอข่าวเองทำเป็นซีรีส์เป็นตอนๆไปเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้ไออินฟลูเอนเซอร์เดิมเนี่ยเคยช่วยเหลือประชาชนเปิดเปิดประเด็นสมัยก่อนเราจะเห็นอินฟลูเอนเซอร์พาผู้เสียหายไปแจ้งความไปแถลงข่าวเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับมีแต่อินฟลูเอนเซอร์ไปเปิดเป็นมูลนิธิหมดแล้ว เพราะอะไร อินฟลูเอนเซอร์ก็ไปเปิดเป็นมูลนิธิแล้วก็รับบริจาค ช่วยเหลือราชการช่วยเหลือนั่นนี่อะไรไปหมดแล้วโลกมันเปลี่ยนเพราะอะไรเพราะอินฟลูเอนเซอร์ก็มองว่าโอ้โหเนี่ยแบบนี้ดีกว่าเรตติ้งคนจัดเยอะเงินก็เข้า นะช่วยเหลือหน่วยงานราชการก็ได้แล้วอินฟลูเดี๋ยวนี้กลายอินฟลูสายบริจาคหมดแล้วเปิดมูลนิธิหมด นะครับ นะครับอินฟลูเอนเซอร์ก็กลายเป็นเสี่ย เดี๋ยวนี้เวลาเจอก็สวัสดีครับเสี่ยครับตอนก่อนนี่เรียกไอ้ตอนนี้เรียกเสี่ยรวยไปหมด นะครับอินฟลูเอนเซอร์จะมาเปิดประเด็นคดีอะไรใหญ่ๆโตๆช่วยเหลือประชาชนไม่มีแล้วเปิดโปงอะไรไม่มีแล้วเพราะอะไรเพราะเพราะการเป็นอินฟลูเอนเซอร์แล้วไปเปิดประดงประเด็นเปิดอะไรศัตรูเยอะ เงินก็ไม่ได้แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นรับบริจาคไปไงศัตรูไม่มีครับ นะครับมีแต่เงินเข้าครับนะนะครับนะถ้าเปิดประเด็นก็ศัตรูเยอะ ทะเลาะกับนักการเมืองทะเลาะกับคู่กรณีอินฟูบอกกูไม่เอาละตอนนี้กูไปไงเปิดมูลนิธิดีกว่ารับบริจาคเงินเข้าครับ มีแต่คนรัก ได้เงินไปก็เอาไปบริจาคอืมนะครับส่วนจะชักเปอร์เซ็นต์ไปบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับโลกมันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ก็พิธีกรก็ต้องเปิดประเด็นเองเดี๋ยวพรุ่งนี้แฉนะครับพรุ่งนี้แฉนะครับ พระชั้นผู้ใหญ่อะไรต่างๆนะครับเดี๋ยวจะเปิดประเด็นเองอะไรเองหมด เป็นทั้งอินฟูเปิดประเด็นเป็นทั้งนักข่าวเป็นพิธีกรนะครับ one stop service โลกมันเปลี่ยน พี่น้องครับจัดรายการนั่ง จัดรายการอยู่ในทีวีก็คนดูก็ไม่มี นะครับนะบางคนย้ายช่องมาอยู่มา สองสาม ปีเรตติ้งยังไม่ได้เลยคุยกับเจ้าของช่องไว้ว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นอ่าเรตติ้งขึ้นหนึ่งขึ้นสองก็ยังไม่ขึ้นเพราะนั้นก็แหละก็ต้องมาทางโซเชียลด้วย นะครับตอนนี้โซเชียลเนี่ยมันนำข่าวสารทีวีหมดแล้ว นะครับนะโซเชียลนี่นำหมด นะครับเพราะนั้นก็ต้องรู้ทันสื่อ นะครับรู้ทันนักข่าวรู้ทันทุกอย่าง นะครับจะได้ไม่โดนหลอกนะครับอืมนะครับอันนี้ก็อาจารย์เดก็ให้ความรู้นะใครมีปัญหาข้อกฎหมายอะไรต่างก็สอบถาม นะผมตรงไปตรงมาไม่ต้องไปอ่าเขาเรียกอะไร เขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องไปตามกระสงกระแสนะครับกระแสเนี่ยมันเกิดจากการปั่นการจุดขึ้นมาบางทีเรื่องไม่มีอะไรเลยปั่นกระแสขึ้นมาสรุปแล้วเป็นไงไม่มีอะไรเลยไม่ต้องอะไรอย่างผู้วิเศษคนหนึ่งที่ไปออกรายการดังอะนะครับเอจักรพรรดิเนี่ยเราก็ดูแล้วเฮ้ยไอคนนี้เป็นผู้วิเศษเว้ยสงสัยจะฉ้อโกงประชาชนนะพอไปออกรายการดังกลายเป็นคนละเรื่องเลยเอากลายเป็นคนขายสบู่ไป สรุปแล้วไม่มีไม่ได้มีการดำเนินคดีอะไรเลยกลายเป็นไอ้นี่เลยดังไปเลยผมยังไม่รู้จักไอ้ไอเอจักรพรรดิอะไรขายสบู่เนี่ยตอนนี้แม่งดังไปเลยอะนะครับนะเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันได้ไปออกรายการได้ออกข่าวมันเลยดังไปเลยตอนนี้มันขายสบู่รวยไปเลยนะครับหนุ่มกรรชัยถามไปถามมาตกลงนะอ่าจะเลิกอ้างตัวเป็นผู้พิเศษแล้วขายสบู่อย่างเดียว ตอนนี้ดังเลยเนี่ยผมผมไม่เคยรู้จักมันนะตอนนี้รู้จักอ๋อเอขายสบู่มันรวยไปแล้ว นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องแบบนี้เราดูแล้วเอาคิดว่าผู้วิเศษไปหลอกลวงเงินเอาเงินเอาทองที่ไหนได้ไม่มีความผิดอะไรเลยกลายไปแล้ว โฆษณาประชาสัมพันธ์ขายสบู่รวยไปเลยใครจะไปซื้อสบู่มันก็ไปอ่าไปซื้อไป สรุปแล้วก็ไม่มีอะไรนะครับพี่น้องครับเพราะนั้นก็อย่าไปหลงเชื่อไอ้พวกผู้วิเศษ นะครับอะไรต่างๆที่ออกทีวีเนี่ยพวกพรายกระซิบ นะครับคุยกับผีคุยกับวิญญาณหมอดูต่างๆเนี่ย TikTok Facebook YouTube เต็มไปหมดนะครับไอ้พวกนี้คือพวกที่ หลอกลวงประชาชนครับพรายกระซิบ ผีกระซิบคุยกับวิญญาณ ชาติที่แล้วอะไรต่างๆหมอดูหมอเดาเต็มไปหมดพี่น้องครับอย่าไปหลงเชื่อครับ นะครับใครที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย นะเราต้องแบบยังไงอย่าไปงมงาย กับเรื่องที่มันพิสูจน์อะไรไม่ได้แต่ไม่หมดมันเป็นช่องทางทำมาหากินหมดล้างดวงสร้างดวงทำเสน่ห์ทำนายทายทัก คือพวกนี้คือพวกหลอกลวงประชาชนทั้งนั้นเต็มไปหมดโซเชียลเต็มเลยหมอดูหมอเดาเต็มหลอกลวงประชาชนทรงเจ้าปลุกเสกของมีคมคาถาประหลักขิกโอ้ยพี่น้องครับ ฟังรายการจารย์เดไว้อย่าไปหลงเชื่อครับเงินทองเก็บไว้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียเลี้ยงผัวไม่ใช่เอาไปหลอกผัวมีเมียน้อยก็นะครับก็ช่างมันปล่อยไปฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายไปสืบสวนไปหาผัวใหม่จบไม่ต้องไปบอกโอ้ยทำยังไงจะให้ผัวกลับมาก็แม่งไปแล้วไปเจอของดีกว่ามันก็ไปแล้วมันจะกลับมาเอาของเก่าแล้ว นะครับมันไม่มันเป็นคนที่หลายใจก็จบไปก็หาเราก็หาหาผัวใหม่ก็จบจะไปพึ่งหมอดูหมอเสน่ห์ดูดวง นะ ไอ้หมอดูบางคนก็ทำนายแผ่นดินไหวบ้างนายกคนใหม่อายุไม่เกินสามสิบสี่สิบบ้าง นะครับทำนายดวงชะตาอะไรต่างการไปทำนายดวงชะตาคนอื่นเป็นการละเมิดสิทธิ์ ผิดทั้ง พี ดี พี เอ ดำเนินคดีได้ทั้งทางแพ่งทางอาญา ดังนั้นถ้าเราไปเจอหมอดูอยู่ดีๆเอาดวงของเราไปทำนายนะ นะครับนะครับดำเนินคดีทั้งทางแพ่งทางอาญาได้เลยเพราะว่าเป็นการสารแหน่คุณสรยุทธ์ยังบอกเลยนะครับจะไปเอาดวงเขาไปดูเนี่ยขออนุญาตหรือยังไอ้พวกนี้ก็วิจารณ์ไปเอาดวงคนนั้นคนนี้มาดูไม่ได้นะครับ เนี่ยท่านได้รู้ถึงสิทธิ์ถึงหน้าที่นะครับนี่เช้านี้อาจารย์เดก็ให้ข้อคิดเยอะเตือนภัย นะครับเอามาครับวันนี้เดี๋ยวเรามาคุยเรื่องใหญ่เรื่องโตครับ นะครับเรื่องใหญ่เรื่องโตคือเรื่องอะไรครับเรื่องเกี่ยวกับการอายัดบัญชี นะครับตำรวจอายัดบัญชีธนาคารบัญชัดอายัดบัญชีของพี่น้องประชาชนจนบ้านเมืองปั่นป่วนวุ่นวายกันไปหมด นะครับถามว่าตำรวจกับธนาคารมีสิทธิ์อายัดบัญชีมีครับ นะครับข้อแรกก็คือมีแต่การอายัดบัญชีมันต้องมีเหตุผลอันสมควร มีพยานหลักฐานอันเชื่อได้ว่า นะครับเป็นเงินที่ได้มาจากการกระทำความผิด นะครับอันนี้ก็ หลักง่ายๆเลย นะครับเช่นเงินโอนมาจากบัญชีม้าแล้วก็ไปอายัดบัญชีทำได้แต่คราวนี้การบัญชัดบัญชีเนี่ยพออายัดเพื่อตรวจสอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วมันก็ต้องไปไงเพิกถอนอายัดไอ้นี่ปล่อยเป็นเดือนเป็นปีไป นะครับแล้วก็ไม่เพิกถอนอายัดเขาเขาก็เดือดร้อนไปหมด แม่ค้าขายของขายส้มตำนะครับหรือว่าเปิดร้านอาหาร มีคนมากินข้าวโอนเงินเข้ามาไปอายัดบัญชีเขาแล้วแล้วทำไงแล้วเขาจะทำมาหากินยังไง เพราะฉะนั้นขอบเขตและหลักเกณฑ์ในการอายัดเนี่ยมันต้องพอสมควร เข้าใจไหมต้องพอสมควร นะครับนะเพราะหลักกฎหมายการอายัดไว้อายัดเพื่อตรวจสอบ นะเพราะฉะนั้นวันเดียวตรวจสอบวันเดียวก็ต้องจบแล้ว นะครับไม่ใช่ดูโอ้โหตรวจสอบเป็นปีเป็นหลายเดือนต่อบางคนเนี่ยเขาบอกเอาหลักฐานเนี่ยยี่สิบกิโลไปแสดงนะครับธนาคารก็ไม่เชื่อ ตำรวจก็ไม่เชื่อนะครับเขาก็เลยทำมาหากินไม่ได้ลำบากไปเลย บัญชีเงินเดือนบ้างบัญชีนั่นบัญชีนี่อะไรต่างๆบ้าง นะครับนะมันเขาลำบากไปหมดเมื่อเช้ามีไลน์หนึ่งโทรมาจากแม่ฮ่องสอนเขาบอกเขาเป็นมัคคุเทศก์มีเงินโอนมาจากน้องสาวเขาแสนกว่าบาท นะครับนะแล้วก็เสร็จแล้วก็ไปอายัดเขาเขาก็ไปชี้แจงแล้ว ชี้แจงเท่าไหร่ชี้แจงธนาคารก็ไม่ฟังชี้แจงตำรวจก็ไม่ฟังเขาอยู่แม่ฮ่องสอนให้เขาเดินทางไปชลบุรี ไปชี้แจงต่อแล้วบัญชีเขาใช้ไม่ได้เขาก็ลำบากชีวิต เขาไม่มีประวัติในการกระทำความผิดอย่างนี้มันก็เขาเรียกว่าเป็นการ ใช้อำนาจตามกฎหมายที่มัน นะครับเกินขอบเขตหรือที่ภาษากฎหมายเขาเรียกใช้อำนาจตามอำเภอใจ นะกูมีอำนาจสักอย่างกูอยากทำไม่พอใจก็ไปฟ้องเอา นะถ้าไม่พอใจกูก็ไปฟ้องเอามาตราหนึ่งห้าเจ็ดศาลทุจริตหรือไม่ก็ไปฟ้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปฟ้องธนาคารแห่งประเทศไทยไปฟ้องแบงก์อ่ะนะธนาคารบอกก็ไม่พอใจมึงก็ไปฟ้องเอา แล้วประชาชนยากจนต้องมีเงินจ้างทนายไหมล่ะ นะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในสังคม นะครับนะบางคนเนี่ยเงินในบัญชีเขามีตั้งเยอะตั้งแยะนะ มีเงินโอนเข้ามา ห้าพัน บาท ไปอายัดเขาหมดเลยอย่างเงี้ยมันไม่เป็นธรรมก็คุณก็อายัด ห้าพัน บาทไม่จบแล้วก็นะเพื่อเป็นหลักฐานวันข้างหน้าเขามีความผิดก็ไปดำเนินคดีเขาต่อเพราะเงินเข้ามาแค่ ห้าพัน บาทก็อายัด ห้าพัน อันนี้อายัดหมดทั้งบัญชีเลยมันก็เกินความจำเป็นเนี่ยเพราะอายัดอายัดไว้เพื่อตรวจสอบ มันก็ต้องเพิกถอนนะครับตำรวจบางคนก็บอกต้องรอคดีถึงที่สุดเมื่อไหร่ครับศาลฎีกา อายัดในชั้นสอบสวนแต่บอกว่าเดี๋ยวรออัยการฟ้องสู้คดีศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์ศาลฎีการอคดีถึงที่สุดเอ้าเขาก็เจ๊งเลยที นะกฎหมายให้อำนาจพวกนี้